ในชีวิตประจำวันของเรานะครับ การตรวจสอบความสดของอาหารนะครับ เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ โดยทั่วไปเรามักจะใช้วิธีดั้งเดิมนะครับ เช่น การดูสี การดมกลิ่น หรือดูวันหมดอายุ แต่ในความจริงแล้วไม่เป็นเช่นนั้นเสมอไปนะครับ ในบางครั้งอาหารอาจจะหมดอายุก่อนกำหนด หรือบางครั้งเราอาจจะทิ้งอาหารที่ยังสามารถรับประทานอาหารได้อยู่ครับ จากแนวคิดนี้เองนะครับ เราจึงคิดค้นเซ็นเซอร์สำหรับตรวจวัดอาหารนะครับ โดยใช้จากวัสดุธรรมชาตินะครับ หรือสารชีวภาพที่ปลอดภัยนะครับ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และยังสามารถตรวจสอบความสดของอาหารได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ เซ็นเซอร์มักจะทำมาจากวัสดุชีวภาพ เช่น เซลล์ของสิ่งมีชีวิต หรือสารที่ได้จากธรรมชาติ ซึ่งสามารถตรวจวัดการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ได้ เช่น แสง อุณหภูมิ ความชื้น ก๊าซ หรือสามารถตรวจสอบสารเคมีในอาหารที่ปนเปื้อนได้ โดยอาศัยหลักการของธรรมชาตินำมาประยุกต์ใช้จนได้มาเป็นเซ็นเซอร์ตรวจสอบความสดของอาหารครับ
ปัญหาที่พบในอาหารสดไม่ว่าจะเป็น เนื้อสัตว์ ปลา ผัก ผลไม้ หรืออาหารสำเร็จรูป อีกทั้งในกระบวนการผลิตอาจใช้สารเคมีที่มากเกินไป จึงอาจสะสมในวัตถุดิบ ยังมีอาหารหมดอายุที่ไม่สามารถสังเกตได้โดยการดมกลิ่น มองเห็น และรับรส แล้วสิ่งที่จะทำล่ะคืออะไร
สิ่งที่เราจะนำเสนอนะคะ คือตัวเซ็นเซอร์ที่ใช้ตรวจสอบอาหาร โดยอาศัยวัสดุหลัก 3 ชนิด คือ กระดาษ ไคโตซาน และเจลาตินค่ะ
แล้วคุณสมบัติมันมีอะไรบ้างอะ
มา เดี๋ยวเล่าให้ฟัง กระดาษผลิตจากเส้นใยเซลลูโลส เป็นวัสดุที่หาง่าย ราคาถูก และสามารถดูดซับสารและก๊าซจากธรรมชาติได้ดี เหมาะสำหรับใช้เป็นฐานรองรับ ทำให้โครงสร้างของฟิล์มมีความคงตัว และสามารถใช้งานได้สะดวกค่ะ ส่วนไคโตซานนะคะ เป็นพอลิเมอร์ชีวภาพที่สกัดได้จากเปลือกกุ้งและปู มีคุณสมบัติเด่นหลายอย่าง ทั้งการต้านจุลินทรีย์ โปร่งใส และยังสามารถดูดซับสารจากอาหารได้บางชนิด และสามารถย่อยสลายได้ตามชีวภาพด้วยค่ะ และสุดท้ายนะคะ คือเจลาติน เจลาตินสกัดจากคอลลาเจนในหนังหรือกระดูกสัตว์ มีคุณสมบัติเหนียวและยืดหยุ่น สามารถรวมกับสารอื่นได้ง่าย เมื่อนำมารวมกับไคโตซานจะช่วยเสริมความแข็งแรง ลดความเปราะของฟิล์ม แต่ยังคงความโปร่งใส ผู้ใช้สามารถสังเกตการเปลี่ยนสีของตัวเซ็นเซอร์ได้ง่าย แล้ววิธีการทำอะยากปะ วิธีการทำก็ไม่ยากเลย เริ่มจากการละลายไคโตซานในกรดอ่อน จากนั้นเตรียมเจลาตินโดยการละลายในน้ำร้อน และนำทั้งสองผสมเข้าด้วยกัน จนได้เป็นเนื้อฟิล์ม จากนั้นเติมสารที่ช่วยบ่งบอกความสดของอาหาร เช่น สารที่เปลี่ยนสีตามค่า pH และเทลงบนกระดาษที่เป็นฐานรองรับ ทำให้เรียบ และปล่อยให้แห้งเป็นแผ่นฟิล์มบาง เมื่อแห้งแล้วสามารถนำมาตัดให้มีขนาดเล็กลง เพื่อนำไปติดกับบรรจุภัณฑ์ และยังสามารถตรวจสอบความสดของอาหารได้ทันที
แล้วหลักการทำงานและการแสดงผลมันเป็นยังไงหรอ
อ๋อหลักการทำงานและการแสดงผลของเซ็นเซอร์ของเรานะครับเซ็นเซอร์ของเราเนี่ยจะใช้ตรวจจับค่า pH หรือว่าปฏิกิริยาที่เปลี่ยนแปลงไปทางเคมีนะครับไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงของ pH ที่เพิ่มขึ้นหรือว่าแก๊สที่เกิดขึ้นนะครับ หลักการทำงานของเราก็คือ ตัวเซ็นเซอร์ของเราเนี่ยจะตรวจจับค่าการเปลี่ยนแปลงของค่า pH ครับเมื่ออาหารเริ่มเน่าเสียเนี่ยจะเกิดแก๊สที่ชื่อว่าแก๊สแอมโมเนียนะครับทำให้ค่า pH ของอาหารเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงไปนะครับและทีเนี้ย แล้วเราจะทราบได้อย่างไรว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมครับตัวเซ็นเซอร์ของเราเนี่ยตัวฟิล์มของเราเนี่ย อันดับแรกใช่ไหมครับถ้าเกิดมันไม่เกิดการเน่าเสียนะครับตัวเซ็นเซอร์ของเราจะเป็นสีน้ำเงินแต่ถ้าเมื่อเกิดการเน่าเสียแล้วตัวเซ็นเซอร์ของเราจะจับกับแก๊สแอมโมเนียหรือค่า pH ที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับทำให้เกิดเป็นสีม่วงนะครับแสดงผลออกมาเป็นสีนะครับยกตัวอย่างเช่นอาหารสดที่เกิดการเน่าเสียแล้วนะครับก็จะให้ผลที่เป็นสีม่วงนะครับ ครับช่วงถัดไปก็จะ ขอนำเสนอไปช่วงที่แบบเป็นการ ผลดีหรือผลเสียดีกว่าครับเพราะว่าของตัวของผมก็มีประมาณนี้ครับ พี่ครับพี่ครับข้อดีและข้อเสียมันเป็นยังไงล่ะครับ
อ๋อ ประโยชน์และข้อจำกัดของการใช้เซ็นเซอร์ในการตรวจสอบความสดใหม่ของอาหารนะคะ ประโยชน์ก็จะมีสามารถตรวจสอบความสดใหม่ของอาหารได้เพื่อลดความเสี่ยงอาหารเน่าเสียนะคะ ข้อที่สองนะคะย่อยสลายได้ตามธรรมชาติเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมค่ะแล้วก็ลดปัญหาขยะค่ะส่วนข้อที่สามไม่ย่อยสลายต่อปนอาหารที่ในขณะที่ใช้งานอยู่ มองเห็นได้ด้วยตาเปล่าค่ะแล้วก็ใช้งานง่าย ส่วนข้อสุดท้ายนะคะบ่งบอกถึงความสดใหม่ของอาหารค่ะ ส่วนข้อจำกัดนะคะก็จะมีการอายุการใช้งานที่มีอายุสั้น การเปลี่ยนสีนะคะอาจขึ้นตามสภาพแวดล้อมเช่นอุณหภูมิหรือความชื้นนะคะซึ่งก็จะทำให้ความแม่นยำในการตรวจความสดใหม่ของอาหารค่ะลดลง
โอเคนะครับสรุปก็คือเซ็นเซอร์ในการตรวจสอบคุณภาพอาหารนะครับทำมาจากวัสดุธรรมชาติอย่างเช่นพวกไคโตซานนะครับเจลาตินหรือว่าจะเป็นกระดาษนะครับแล้วก็ เป็นนวัตกรรมนะครับที่ใช้ในการตรวจสอบความสดของอาหารนะครับมีความรวดเร็วนะครับแล้วก็ปลอดภัยวัสดุเหล่านี้นะครับมีคุณสมบัติก็คือแข็งแรงยืดหยุ่นนะครับแล้วก็โปร่งใสนะครับแล้วก็ไม่ปนเปื้อนในอาหารนะครับ สามารถสังเกตการเปลี่ยนแปลงนะครับของสีเมื่ออาหารเริ่มมีการเสื่อมสภาพนะครับและนอกจากนี้ยังสามารถตรวจสอบ ค่า pH นะครับหรือว่าสารปนเปื้อนในอาหารได้นะครับ